น่าไปจริงๆยิ่งช่วงนี้มันใกล้สงกรานต์แล้วไงคะหลายๆคนก็อาจจะกลับภูมิลำเนาหรือว่าบางคนก็ไปเที่ยวคลายร้อน
อืม
ค่ะ
กันไปแต่ว่าการจะไปไหนมาไหนถ้าขับรถไปก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังขับขี่ปลอดภัย
โอ้ใช่
ถูกต้อง
มีสาวน้อยสองคนที่เป็นฝาแฝดที่โด่งดังในโลกโซเชียล
อ๋อ
ออกมาเตือนพ่อแม่พี่น้องที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันด้วยแม่น่ารักถูกใจจริงๆเลยจ้า
ครับ
ห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทาง สวัสดีจ้า สงกรานต์ปีนี้ตำรวจทางหลวงก็เป็นห่วงผู้ที่ใส่รถใส่ถนนคือเก่าเหมือนเดิมจ้า เมาอย่าขับหลับอย่าไปบ่มั่นใจอย่าแซง อย่าเร่งไฟแดง อย่าแซงไฟเขียว อย่าเลี้ยวส่งเดชอุบัติเหตุบ่มี
จังไดแน่ล่ะค่ะ
อย่าเร่งไฟแดงอย่าแซงไฟเขียวโอ้ยน้องอุ้มน้องอิมนี่นะฮัก
โอ้
แม่นแล้วน้องอุ๋มกับน้องอิ๋มนี่บางแยกบ่ออกเลยเนาะ
เออใช่
ไผเป็นไผน่ะนี่เฮ้อ
แม่นค่ะ
เหมือนน่ะเหมือนกัน
เขาเป็นฝาแฝด
อ๋อ
เป็นฝาแฝดที่โด่งดังมาจากคลิปนี้แหละค่ะคลิปโชว์ตำส้มตำสุดน่ารักตำเสร็จแล้วก็มากินอู้แสบนัวแห้ง
ฝาแฝดเน็ตไอดอล
เออ
จริงๆค่ะเอาอุ้ยบางเนี่ย
ค่ะ
ว้าย
โอ้ ยเป็นตาแซบแห้ง
คนเบิงเป็นล้าน
<chuckles> เออเหรอ
จริงๆเนี่ยค่ะคือมันเป็นเรื่องราววิถีชีวิตของน้องสองคนนี้แหละที่เขาอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาอ่ะตอนเด็กๆ
โอ
เออ
ดิฉันก็แบบนี้อ่ะคุณ
จกเลยจก
อุ๊ย
โอ
เฮ้ย้เดี๋ยว
ยน้องอุ้มน้องอิม
เออ
โอ้ยจังไดล่ะ
เออ
จังไดบ่แบ่ง
<chuckles> จังไหนบ่แบ่ง
แสบคักแสบนัว
คือทำไมถึงไม่แบ่งใช่ไหม
จ้า
<laughs> ก็แบ่งอยู่แบ่งให้ดูผ่านหน้าจอแล้วไปหาซื้อกินเองแต่ว่ายุคนี้เนี่ยมันมีกล้องถ่ายรูปมันมีมือถือไงน้องเขาก็โด่งดังเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สนับสนุน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ผลักดันถ่ายคลิปจนน้องเนี่ยเป็นที่รู้จักไปออกรายการมาเยอะแยะมากมาย
อ๋อเหรอ
ทีนี้ล่าสุดไงมันใกล้ช่วงสงกรานต์นะ
ยังไง อืม
น้องเขาก็เลยนี่เลยค่ะสวมชุดตำรวจมาเป็นบทบาทของคุณตำรวจเตือนพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางในช่วงสงกรานต์ใช้ชื่อว่าตำรวจหญิงคู่แฝดแห่งน้ำพอง
อ๋อ นี่ๆๆโอ้น่ารักนะคือบอกตรงๆนะ
ค่ะ
เด็กๆอะส่วนใหญ่
ค่ะ
เห็นรถตำรวจวิ่งหนีเลย
วิ่งหนีวิ่งหนี
กลัวไงกลัวพ่อแม่ชอบไปขู่ไว้ว่าระวังนะดื้อเดี๋ยวโดน
ค่ะ
โดนตำรวจจับ
ตำรวจจับ
ค่ะแต่ว่างานนี้เนี่ยใส่ชุดตำรวจมาเลยบอกว่าตำรวจไม่น่ากลัวตำรวจน่ารักเป็นที่พึ่งของประชาชน
นี่ ค่ะ
อา
ใช่
ก็ออกมาเตือนแบบเป็นภาษาอีสานเป็นเหมือนคำกลอนอีสานที่เขาเรียกว่าผยา
อะฮะ ผยา
เป็นคำสอนเป็นคำสอนเตือนใจ
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่
แล้วเด็กน้อยพูดก็น่ารัก
เออแล้วจูงมือกันขึ้นรถตำรวจไปเลยนะครับ
ค่ะ
ชาวเน็ตเขาได้ดูเขาก็มาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันเยอะแยะก็ย้ำเตือนกันนะมีน้องหนูเขามาเตือนแบบนี้แล้ว
บ๊ายบาย
อะ
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขับขี่ด้วยความระมัดระวังเมาไม่ขับนะจ๊ะคุณผู้
ใช่แล้ว
อะ
ใช่
ชม
จริงๆเนี่ยตำรวจทางหลวงนะครับเขาก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่แล้วใน
ค่ะ
ใช
จ้า
ช่วงเทศกาลนะ
่
ใช
ครับเพราะว่าประชาชนเขาก็จะเดินทางกันเยอะในช่วงของเทศกาลกัน
่ จริงๆสัปดาห์นี้ก็น่าจะเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะ
ค่ะ
อืม
คะเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะคะใครที่จะใช้รถใช้ถนนก็อย่าลืมนะคะให้เช็ครถด้วยเช็คตัวเองให้มีความพร้อมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
โอ้ ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเรา3คนและน้องอุ้มน้องอิมนะจ๊ะ
จ้า
<chuckles>